คนเลาะฟ้า
เรื่องราวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของเสือสมิงที่เราได้นำมาเรียบเรียงใหม่และเล่าสู่กันฟัง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณหกสิบปีที่แล้ว ได้มีพรานสองคนที่เป็นเพื่อนสนิทกัน คือพรานเดี่ยวและพรานเที่ยงพากันเข้าไปล่าสัตว์ที่ป่าดงใหญ่และได้ทำนั่งห้างดักยิงสัตว์อยู่ใกล้ๆกับโป่งกลางป่า กลางดึกของคืนนั้นหลังจากที่ยิงเนื้อทรายตัวอ้วนพีได้ตัวหนึ่ง ขณะที่พากันออกมากินโป่งพรานทั้งสองก็คิดว่าคงจะเพียงพอแล้วพอได้หามกลับกันไหว จึงไม่ได้ยิงสัตว์อื่นๆอีก โดยใช้เวลาที่เหลือนั่งสูบยาและนั่งฟังเสียงขับกล่อมจากโพงไพรเพื่อรอให้สว่างจะได้เดินทางออกจากป่าแต่ว่าช่วงประมาณสักตีสามกว่าๆขณะที่สัตว์ที่ลงมากินโป่งเริ่มจะลดน้อยลงไก่ป่าก็เริ่มจะพากันขันขึ้นมาบ้างแล้วนับว่าเร็วกว่าที่คิดไว้มากพรานเดี่ยวมองไปที่เนื้อทรายที่ยิงตายอยู่ข้างโป่งก็เหลือบไปเห็นบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ ใกล้เข้ามาหาเหยื่อที่ยิงทิ้งไว้เมื่อเห็นได้ถนัดตาก็ต้องร้องอุทานออกมา แม่เจ้าโว้ย ลิจะมาขโมยเหยื่อแบบไม่ต้องออกแรงเลยหรือ เสือลายพลาดก่อนตัวเคืองรูปร่างไม่ได้บ่งบอกว่าอดอยากอะไร แต่ดันมามีนิสัยขี้เกียจล่าเหยื่อกำลังเดินเข้าไปและคาบเนื้อทรายหนีพรานเดี่ยวก็ยกปืนคู่กายขึ้นเล็งแล้วสับไกโป้ง กระสุนพุ่งเข้าจ่อที่ข้องอขาหลังข้างซ้ายของเสือเข้าอย่างจังถึงกับสะดุ้งร้องโฮกดังลั่นทิ้งเหยื่อของพรานทั้งสองไว้แล้วรีบกระโจน ขากระเพกกระเพกหนีไปอย่างรวดเร็วมีเสียงอุทานเบาๆออกมาอีกไม่น่าพลาดเลยไม่อย่างนั้นคงจะได้หนังเสือติดมือกลับบ้านอีกผืนเป็นแน่แต่พรานเที่ยงยังคงนั่งหลับตาพิงต้นไม้เงียบไม่แสดงอาการอะไรพอฟ้าสางก็พากันปีนลงจากห้างไปช่วยกันหามเอาเนื้อทรายกลับไปชำแหละที่ลำธารใกล้ๆหมู่บ้านและแบ่งสรรกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปคนละทิศบ้านใครบ้านมัน ผ่านไปเกือบสามเดือน พรานทั้งสองคนก็พากันเข้าไปล่าสัตว์เหมือนอย่างเช่นทุกครั้งเป็นปกติแต่อีกด้านของป่าถัดจากหมู่บ้านของพรานทั้งสองไปอีกสองหมู่บ้านและสามหมู่บ้านซึ่งอยู่ห่างไกลกันพอสมควรระหว่างหมู่บ้านก็เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นเริ่มมีคนตายหมู่บ้านละคนสองคนในไร่บ้างในป่าบ้างบางคนก็เคยเห็นเสือแต่เป็นเสือที่เดินเหมือนขาข้างซ้ายหลังเจ็บและสภาพก็ผอมโซเลยทีเดียวบางก็ว่าพบคนแปลกหน้าเป็นชายหนุ่มรูปร่างผอมโซ แต่เดินขาเป๋ข้างซ้ายเหมือนกันกับเสือตัวนั้นแต่ไม่มีใครสนใจเท่ากับเสือเพราะสภาพคนที่ตายนั้นก็น่าจะเกิดจากเสือนี่แหละร่องรอยที่กัดฉีกเนื้อขาดหายไปเพราะถูกกินคาดว่าก็คงเพราะขาที่บาดเจ็บจนเป๋ไปข้างหนึ่งนั่นเองทำให้การล่าเหยื่อเป็นไปอย่างยากลำบากจึงทำให้อดอยากผอมโซแบบนี้เลยได้ออกจากป่ามาล่าคนแทนเพราะง่ายต่อการล่ามากกว่าและชาวบ้านที่ตายก็จะมีแต่วัยกลางคนขึ้นไปที่ออกไปทำไร่หรือหาของป่าไม่ลึกมากนัก ไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะหนีเอาตัวรอดได้ทัน เมื่อสรุปกันว่าเป็นเสือขาเป๋นั่นชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านที่รู้ข่าวคราวกันก็ช่วยกันออกตามล่าเสือขาเป๋เรื่องเสือขาเป๋ออกมากินคนแถวสองหมู่บ้านนั้นก็มีคนในหมู่บ้านของพรานเดียวกับพรานเที่ยงรู้เช่นกันแต่พรานทั้งสองยังคงใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในป่าเลยยังไม่รู้เรื่องราวอะไรและเมียก็ลืมบอกไปทุกทีแต่ก็คิดว่าพรานทั้งสองคงจะเอาตัวรอดได้เพราะก็ใช่ว่าจะไม่เคยล่าเสือมาเสียเลยจึงไม่ได้ห่วงอะไรมากมายนักแต่ที่หมู่บ้านก็ระวังอันตรายจากเสือเช่นกัน เพราะว่ามันอาจจะเลยออกมาหากินเอาแถบนี้เข้าก็ได้หากมีการตามล่าอย่างไม่ลดละของสองหมู่บ้านนั้นการออกตามล่าเสือขาเป๋กระจายกันออกไปหลายกลุ่มและเป็นการพบเจอเข้ากับชายหนุ่มผอมโซนั้นบ้างแต่ไม่ได้มีใครสนใจอะไรและชายหนุ่มนั่นก็รีบเดินกระเพกกระเพกหนีไปอย่างรวดเร็วทุกครั้งไม่ได้อยู่รอให้ถามไถ่แต่อย่างใด เมื่อเห็นท่าว่าคงจะล่าเหยื่อได้ยากลำบากมากขึ้นเสือขาเป๋จึงไม่ปรากฏตัวให้ชาวบ้านได้ล่าง่ายๆและได้หลบเข้าไปที่ป่าลึกชาวบ้านก็ออกตามล่าอยู่หลายวันแล้วแต่ก็ยังไม่พบเสือหรือมีคนตายเพิ่มมาอีกจึงได้ทยอยกันหยุดพักบ้างเช่นกันเหลือชาวบ้านไว้จำนวนหนึ่งไว้คอยเฝ้าระวังอยู่รอบๆหมู่บ้านเพราะเกรงว่าเสือจะย้อนลอยโผล่มาอีกโดยการทำนั่งห้างบนต้นไม้ตามวิธีของพรานทั่วไปเหมือนจะรู้จังหวะเป็นอย่างดีเมื่อเสือขาเป๋ไม่สามารถจับความเคลื่อนไหวของชาวบ้านได้ก็หมายความว่าชาวบ้านพากันกลับไปหมดแล้วจึงได้ย้อนกลับมาจากป่าเพราะความหิวโหยบ่ายแก่ๆขณะที่ชาวบ้านที่อยู่บนห้างกำลังเฝ้ามองเข้าไปในป่าก็เห็นความเคลื่อนไหวของชายหนุ่มอยู่ไกลๆกำลังเดินกระเพกกระเพกใกล้เข้ามาเรื่อยๆหลายคนก็แปลกใจว่า ชายหนุ่มนี่ช่างไม่รู้จักอันตรายเอาเสียเลย เมื่อชายหนุ่มนั่นทำท่าจะเดินผ่านไปโดยไม่เห็นชาวบ้านที่ซุ่มอยู่บนนั่งห้างก็มีชาวบ้านบนนั้นร้องถามลงไปว่านี่พ่อหนุ่มมาจากไหนหรือ ชายหนุ่มได้ยินเสียงก็หันขวับขึ้นไปมองบนห้าง แล้วก็สะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นชาวบ้านอยู่บนนั้นพร้อมกับอาวุธครบมือแต่ก็มีเสียงถามขึ้นว่า มาเดินแบบนี้ไม่กลัวเสือหรือพ่อหนุ่ม แต่เห็นท่าว่าแบบนี้คงจะหนีไม่ทันเป็นแน่ชายหนุ่มนั่นไม่ตอบและพยายามจะเดินหนีกลับไปทางเก่าก็มีชาวบ้านบนนั่งห้างนั้นลุกพรวดพลาดเตรียมจะปีนลงไปและบอกว่าเดี๋ยวไปส่งพ่อหนุ่มนั่นสักหน่อยเดินไปแบบนั้นคงจะได้กลายเป็นเหยื่อของเสือเปล่าๆจึงได้ยื่นปืนให้เพื่อนถือไว้แล้วส่งให้ตอนลงไปอยู่ข้างล่างโดยไม่มีใครแย้งก็เพราะคิดเช่นเดียวกันอีกคนไม่ไปอีกคนอื่นก็คงต้องไปเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ติดใจว่าทำไมชายหนุ่มนั่นถึงเดินเข้าไปในป่าในเมื่อไม่เคยพบเห็นว่ามีบ้านของคนอยู่แม้แต่หลังเดียว แต่ก็ยังคงเดินตามหลังมาเรื่อยๆไม่ได้เอะใจแม้แต่น้อยทั้งๆที่ถามไถ่อะไรชายหนุ่มก็ไม่ตอบยังคงเดินกระเพกกระเพกไปเรื่อยๆเหมือนกำลังคิดอะไรในใจอยู่ จนพากันเดินลับจากสายตาของชาวบ้านที่อยู่บนนั่งห้างไปไกลโข อึดใจต่อมาก็มีเสียงแหกปากร้องลั่นก้องไปทั้งป่าของชาวบ้านที่เดินตามชายหนุ่มนั่นไปโดยไม่รู้ทิศรู้ทางว่าไปถึงไหนแล้วกว่าจะพากันรีบปีนลงจากห้างเดินออกตามหากันจนเจอก็เหลือแต่ร่างไร้วิญญาณของชาวบ้านคนนั้นที่ถูกกัดกระชากลำคอแทบขาด เนื้อบางส่วนที่สะโพกถูกฉีกหายไปจนเห็นกระดูก ช่องท้องถูกกัดฉีกจนลำไส้ไหลทะลักออกมาและหายไปบางส่วนนอนคว่ำจมกองเลือดอยู่ห่างจากห้างไปไกลมากอยู่ทีเดียวรีบพากันเดินหาชายหนุ่มขาเป๋แต่กลับไม่พบแม้แต่ร่องรอย มีเพียงรอยเท้าของเสือที่เปื้อนเลือดเหยียบไปบนใบไม้ออกไปเป็นทางและจางลงเรื่อยๆตามทางจนไม่เห็นแล้วนึกแปลกใจว่าชายหนุ่มขาเป๋กับเสือขาเป๋เกี่ยวข้องอะไรกันหรือไม่ทำไมถึงได้มีสภาพร่างกายไม่ต่างกันนัก หลังจากที่ได้กินเนื้อเหยื่อเข้าไปจนอิ่มมันก็ยังคงหลบซ่อนตัวอยู่หลายวันและชาวบ้านก็ออกตามล่ากันขนานใหญ่เมื่อเห็นว่าคงจะไม่มีโอกาสได้กลับมากินเหยื่ออีกมันก็เลยเบี่ยงเส้นทางกลับไปทางเดิมคือที่ที่มันถูกพรานเดี่ยวยิงจนขาเป๋เมื่อหลายเดือนก่อนซึ่งตอนนั้นยังอ้วนพีสมบูรณ์อยู่ดี แต่ตอนนี้กลับไปด้วยสภาพที่ผอมโซอดอยาก นานๆทีจะได้กินเหยื่อและกลับมาในร่างของชายหนุ่มขาเป๋ในตอนค่ำๆประมาณสักสองทุ่ม และใช้วิธีเดิมคือเดินผ่านไปที่นั่งห้างของพรานเดี่ยวและพรานเที่ยงที่มันจำได้ดีว่าอยู่แถวนั้นและก็ไม่ผิดหวังพรานทั้งสองยังคงอยู่พร้อมหน้ากันที่นั่งห้างประจำพรานเดี่ยวเห็นเข้าก็เอ่ยปากเรียกก่อนเลยโดยที่พรานเที่ยงยังคงนั่งเงียบตามสไตล์ของตน จะรีบไปไหนหรือพ่อหนุ่ม ไม่มีเสียงตอบแต่ชายหนุ่มหันหลังกลับเดินจะกลับไปทางเก่าเหมือนอย่างคราวก่อน ปัง กระสุนปืนลูกซองบวกกับความแม่นยำของพรานเดียวพุ่งเจาะเข้าหลังหัวของชายหนุ่มแล้วระเบิดออกจากทางด้านหน้าจนหัวหายไปแถบหนึ่ง ไม่มีแม้แต่เสียงร้องนอนดิ้นสั่นพับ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 อยู่ตรงนั้นเองเสือสภาพที่ผอมโซกว่าเมื่อครั้งก่อนจนแทบจะจำไม่ได้มีเพียงขาที่เป๋เท่านั้นที่คงต้องมาล่าคนแทนเพราะล่าสัตว์ไม่ได้ แต่เมื่อมีคนตายหลายคนเข้าจนพรานทั้งสองล่วงรู้มาหลายวันแล้ว เสียงของพรานเดียวก็อุทานเหมือนอย่างเช่นเคย คิดว่าจะพลาดซะแล้วระยะแค่นี้เอง
ไว้พบกันใหม่ <laughs>